สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูพิณญาเพ็งสุข ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่อง เรียนรู้อักษรสูง ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ ข้อแรกนักเรียนจะต้องบอกจำนวนและพยัญชนะที่เป็นอักษรสูงได้ค่ะ ข้อที่2นะคะ จะต้องเขียนพยัญชนะต้นที่เป็นอักษรสูงตามที่กำหนดได้ และข้อที่3ค่ะ นักเรียนจะต้องมีมารยาทในการเขียนนะคะ จุดประสงค์ของเรามี3ข้อด้วยกันนะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงจะทำได้ครบทั้ง3ข้อเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูวิดีทัศน์เรื่องอักษรสูง ว่าอักษรสูงมีเนื้อหาอย่างไรนะคะ อักษรสูงมีตัวพยัญชนะใดบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้มีปริศนาคำทายมาให้น้องๆได้ทายกัน โดยจะให้น้องๆลองทายดูนะคะว่าคำทายเหล่านี้หมายถึงพยัญชนะตัวใดบ้าง พร้อมที่จะเล่นกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันเลย อะไรเอ่ย เกิดมาจากไก่ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ กลายเป็นลูกเจี๊ยบ เฉลยก็คือ ขอไข่ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ของเหลว แต่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง และสิ่งของที่ใช้ใส่ของเหลวที่ไม่ใช่แก้ว มีหลายรูปทรง ก็คือ ขอขวดค่ะ ฉันคืออะไร กระทบกันทีไร เสียงดังจนช้างวิ่งหนี
มาดูกันนะคะว่าฉันในที่นี้คืออะไร คำตอบก็คือฉอฉิงนั่นเองค่ะ
ฉันคืออะไร ไว้ใช้แบกขน ใส่ของมากมี คำตอบก็คือ ถอถุงค่ะ อะไรเอ่ย ไว้ใช้รองนั่ง กว้างขวางใหญ่โต มาดูกันนะคะว่าตอบถูกหรือเปล่า และคำตอบที่ถูกก็คือ ถอฐาน อะไรเอ่ย เที่ยวหาน้ำหวาน มาจากเกสร ร้อง หึงหึงหึง คำตอบที่ถูกก็คือ ผอผึ้งค่ะ อะไรเอ่ย ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก และสิ่งที่ใช้คู่กับหม้อ ไว้กันสิ่งสกปรก ได้แก่ ฟอฟ้าค่ะ อะไรเอ่ย คล้ายๆกระท่อม ใช้หลบแดดฝน แข็งแรงมั่นคง
เฉลย ก็คือสอศาลาค่ะ
อะไรเอ่ย จำศีลภาวนา อาศัยในป่า มุ่งบำเพ็ญเพียร และคำตอบที่ถูกก็คือ สอฤาษีค่ะ ฉันนั้นคือใคร อาศัยในป่า นิสัยนักล่า เหมือนกับสิงโต
คำเฉลยก็คือสอเสือค่ะ
มาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะ อะไรเอ่ย ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ และสิ่งที่ใช้ใส่ข้าวของ เสื้อผ้าเงินทอง คนสมัยก่อนใช้แทนตู้ ก็คือหอหีบค่ะ น้องๆลองทายสิคะ ว่าพยัญชนะที่เล่นคำทายไปนั้น เป็นพยัญชนะอักษรกลาง สูง หรือต่ำ คำตอบก็คือ เป็นพยัญชนะประจำอักษรสูงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้ชมวิดีทัศน์กันไป เมื่อกี้นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่า อักษรสูงประกอบด้วยพยัญชนะตัวใดบ้าง นะคะ อักษรสูงประกอบไปด้วยพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว ดังต่อไปนี้นะคะ ผอผึ้ง ฝอฝา ทอถุง ทอฐาน ขอไข่ สอเสือ หอหีบ ขอขวด ชอชิง สอศาลา และสอฤษีค่ะ เป็นไงคะ ง่ายนิดเดียวเองค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณครูก็มีเทคนิคการจำง่ายๆ เราไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ หลักการจำอักษรสูงมีหลักการจำง่ายๆนะคะ เด็กๆลองตั้งใจฟังค่ะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด ลองฟังกันอีกครั้งนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด เด็กๆลองฝึกจำ ฝึกท่องนะคะ แล้วเด็กๆจะรู้ว่าอักษรสูงมีพยัญชนะตัวใดบ้างค่ะ ผี แทนด้วยพยัญชนะต้น ผอผึ้ง ฝาก แทนด้วยพยัญชนะต้น ฝอฝา ถุง แทนด้วยพยัญชนะต้น ถอถุง ข้าว แทนด้วยพยัญชนะต้น ขอไข่ สาร แทนด้วยพยัญชนะต้น สอเสือ ให้ แทนด้วยพยัญชนะต้น หอหีบ ฉัน แทนด้วยพยัญชนะต้น ฉอฉิ่ง ศึก แทนด้วยพยัญชนะต้น ศอศาลา สา แทนด้วยพยัญชนะต้น สอฤษี ฐาน แทนด้วยพยัญชนะต้น ถอฐาน ขวด แทนด้วยพยัญชนะต้น ขอขวด ทบทวนพยัญชนะอักษรสูง ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเติมอักษรสูงที่หายไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ใบงานที่ 9 นะคะ เติมอักษรสูง ให้นักเรียนเติมพยัญชนะไทยที่เป็นอักษรสูงให้ถูกต้อง แล้วระบายสีแดงลงในพยัญชนะที่เป็นอักษรสูง ลองฝึกทำกันนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ อักษรสูง คือพยัญชนะที่มีเสียงอยู่ในระดับสูง และมีพยัญชนะทั้งหมด 11 ตัว ดังนี้นะคะ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ หลักการจำ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ศึก ษา ฐาน ขวด เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ ภาษาไทยง่ายนิดเดียวค่ะ